ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะค่ะลุงช่างก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะลุงช่างป้าสวนผักนะคะค่ะนี่เมนูแกงหน่อไม้ถุงใหญ่ๆเลยนะคะสาวปานแกงเองแซ่บไม่แซ่บก็ต้องกินนะคะค่ะแล้วก็ส้มตำโอ้เดี๋ยวตักตักใส่ถุงเดี๋ยวตักใส่ถุงนะคะเดี๋ยวตักใส่ถุงนะคะอือหือ ส้มตำเพิ่งตำใหม่ๆนะคะแกงหน่อไม้เพิ่งแกงนะเดี๋ยวมาตักใส่ถุง ทีแรกตำเสร็จว่าจะกินเลยพอดีนะคะทั้งแม่บุญถินทั้งแม่ออฟโทรมานะว่าลุงช่างขอส้มตำ ด่วนหนึ่งจานนะคะค่ะก็เลยโอ้ไม่กินแล้วนะคะว่าจะตักพอดีเทพอดีเขาโทรมานะคะก็เลยจะตักใส่ถุงนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวเรามา
อ่ะนะคะ พอแม่แกงหน่อไม้อะ
ก็นะคะไม่รู้ว่าเขาจะมากี่คน
ก็มาเท่าเดิมมาแหละโคกน้องนะ
เพื่อนเพื่อนเราเนาะเราก็นะ
อืมเสือแอน
จัดเอานะคะแกงหน่อไม้นะคะ
ปุ๊ พี่
หน่อไม้แล้วก็ส้มตำ
ลุงพันธุ์มาไหม อืมนั่นแหละแยกใส่ถุง ตำอีกไหมล่ะส้มตำ
ส้มตำนะ
อืม
มันแกงหน่อไม้ได้เยอะแล้วนะคะส้มตำ
อืมเอาใส่คนละถุงใส่ใหญ่ใส่ถุงเดียวกันอืม
อื ม
โอเคเขาก็เพื่อนก็น่าจะมีกับข้าวเสริมมาอยู่
ก็มี
เออแต่เจ้าได้เอาข้าวมาไหมค่อยไม่ได้นึ่งข้าวเลยนะค่อยกินข้าวเจ้า
ของค่อยนะ ค่อยก็เอามากระติบนึง
โอเค
นะคะไม่ได้เอาไปเยอะ
อืม
มาเยอะแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่นะคะส้มตำแล้วก็แกงหน่อไม้
อืมยกโชว์หน่อย หม้อใหญ่ๆเลยนะค่อยแกงหม้อใหญ่เลยนะ
บ้านเรา นี่นะคะ
อืม
แกงหน่อไม้แล้วก็ส้มตำ
อืม นั่นแหละ
กินกับ
พูนคนก็คืออารมณ์ดีแท้
อะไรเนาะนะคะ มาแล้วนะคะมา
ป่ะเดี๋ยวแม่ฝากแม่เจ้ยไปให้เดี๋ยวตามไปนะคะจะสับปันตามไป
เดี๋ยวออกไปด้วยกันเด้อไป
เจนี่แหละรอดูตัวเล็กก่อนรอคนมาเลี้ยงตัวเล็กก่อน
แล้วก็นะคะเราก็
อือหือ
มา
ไม่ได้แล้วมาฝากลุง
มีเมื่อวานนี้ไปหาเก็บเห็ดไข่ว่าจะชวนเจ้าอยู่แต่เจ้ามันยากลูกเนาะค่อยก็เลยอ่ะสาวปานคงไม่ไป
เมื่อวานนี้ไปธุระ
โอ้
อืมคงไม่ได้ไป
เราก็เลยได้ไปเก็บเห็ดนะคะเมื่อวานแม่ดาชวนไปเก็บเห็ดก็ขึ้นไป
อ๋อ เราได้ไหมตำให้ใครเหรอ
ตามเห็ดไข่ก็เอามาอยู่
โอ้โหแล้วแม่พี่ก็มีแกงปลาแกงหน่อไม้อีกโอ้แกงอะไรค่อยก็มีแกงหน่อไม้โอ้ยครบเซตเออ
อ่า มีนะคะ มีเยอะแยะอยู่เราก็เลยนะคะเอาแค่นี้ก็พอแล้วล่ะเนาะ
นั่นแหละ ครบเซต ใช่
เพราะว่านะคะแม่เจ้ยนะได้นึ่งผักนึ่งผักนึ่งมะเขือพวง
เยอะแล้ว ใช่ ขอแต่มีข้าว โอเคนั่นแหละ
<laughs> แล้วก็ตำแจ่วหัวโปกแล้วก็มีป่นเห็ดไข่นั่นแหละมา
อืมอืมนั่นแหละส้มตำเอาจานเดียวก็พอแล้วเนาะ
โอ้พอแล้วล่ะเพราะว่าเขาคงจะมาถึงแล้วใกล้แล้ว
อืม ไม่มีใครอยู่กับตัวเล็กอยากออกไปอยู่
ไปไปด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามตูดฝากนี่แหละไปให้ลุง ลุง
นี่นะคะ
ลุงช่างและป้า ป้าแตน แล้วก็พี่พี่ YouTube อ่ะฝากเจ้ยไปด้วยนะคะ
พี่ๆนะคะมาด้วยกัน ก็นะคะได้แล้วของสาวปานนี่เนาะ
นี่นะคะ ค่ะ อืม
ปูเนาะเขาชอบกินส้มตำ
นี่แหละ อืม
แต่ว่าไม่มีอะไรผักกับเนาะ
นั่นแหละ ใช้เสียงรถอกอกเสียงรถลุงเหรอส่องดูก่อน
ลองดูส่องดูเขาคงมาแล้วล่ะ
ส่องดู
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่อีกสักสิบนาทีน่าจะถึง ไม่ไม่อืดกว่าหรือมั้งส้มตำเนาะ
ยัง
แล้วเพิ่งตำเสร็จ
เขาไม่รู้ว่าจะมากี่คน
อือหือ
ก็บอกว่านะคะ วันนั้นว่า โอ้ ปุ๊มากินส้มตำด้วยกันเด้อที่บ้านสาวปานมันอร่อยมากเลยเนาะ วันนี้เขาก็เลยบอกว่าขอหนึ่งครก
<laughs>
ขอหนึ่งครกก็เลยมา
อือหือ
เออเดี๋ยวเราจะไปแกะกระถินที่บ้านสาวปานก่อนเด้อว่ะเดี๋ยวค่อยนะคะ เอฟ ซี ก็บอกว่าไปเลยไปเลยไปบ้านสาวปานเลยเขาก็เลยมา
พอดีเขาก็ตำเรียบร้อยพอดีแม่ออฟก็โทรมาแม่เจ้ยโทรมาก่อนแล้วก็แม่ออฟ
อื ม โอ้นั่นแหละ
อืม
ถ้าไม่พอกินแล้วค่อยมาตำใหม่
เออ
เพราะว่านะคะกลัวว่ามันมีอาหารหลายอย่างอยู่เนาะ
นั่นแหละ ใช่ เห็นแม่ออฟก็ว่าจะ
แล้วก็
ตำส้มตำไปอีกอยู่นะแม่ออฟก็
นั่นเนาะ
เออนั่นแหละ
นั่นก็ไปกินด้วยกันนี่แหละ
แต่ เออ แต่เห็นค่อยตำไปแล้วก็คงจะไม่นี่แหละมั้ง
ไปกินด้วยกันหลายคน
อืม
แต่เห็นเห็นพ่อแถนไปไปหาปลาได้อยู่เลย
ใช่ นั่นไงปลาพ่อแทนก็ให้มาอยู่
โอ้
ดูสิ
ก็เลยว่า
อือหือ
แม่พีก็คงเห็นอยู่ เห็นแม่พีอยู่เมื่อเมื่อตอนที่เรามา
อือหือ นอนแม่ออฟก็มาพอดี
มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ออกไปพร้อมกัน ไป นะคะ ขายของช่วยกันเด้อวันนี้
ไปแน่นอนงั้นรอแม่มาก่อนรออะไรก็ไม่มีใครอยู่กับตัวเล็กด้วยแหละ
ตัวเล็กก็เนาะโอ
อืมไว้รอพี่ภูมาก่อน
้
นี่จะให้ช่างมาทำนี้ให้ด้วย
อันนี้เอามาแค่น้อยๆแล้วเนาะ
เอามาน้อยๆแล้ว
เพราะว่าอันใหญ่นะคะเราเสียดายมากเลยเนาะ
โคตรเสียดายเลยเรียกว่าเสียดายเงินทั้งนั้นเลยนะ
เสียดายจริงๆแล้วอันนี้นะคะ แค่
อืม
พันบ่พันลิตรบ่นี่
พันลิตรจ้ะ
เพราะว่าอันนั้นก่อนเนาะสองพันลิตรนะคะ
พันลิตรก็รอสามพันกว่าแล้วใช่
แต่ก็พังไปแล้วนะคะเสียดายมากเลยนะคะ
ฐานฐานมันไม่ดีมันเลยล้ม
อันนี้เนาะเอามาใหม่นะคะ
อืม
สีสีไม่เหมือนเดิมเนาะสีไม่เหมือนเดิมนะคะ
อืมสีไม่เหมือนเดิมเอาเขียวเหนียวซับแล้วกัน
อ้าวไปแล้ว โอ้เขาทำแบบมาตรฐานเลยเนาะอันนี้นะคะ
เออ
ทำแบบมาตรฐานแล้วนะคะ
นี่
นี่นะคะแต่ก่อนก็เสียดายมากเลยนะคะ
เอออันนั้นมันตั้งวางใส่ดินเฉยๆมันเลยล้ม
เพราะว่า โอ้มันไม่แข็งแรงนะคะ เอาน้ำใส่เยอะโคตรเจ้าก็เอาน้ำเต็ม มันก็เลย
อิฐแตกไง
พังแล้วเนาะ
มันเลยอิฐแตกเต็มไม่เต็มแต่อิฐมันแตกแล้วก็ดินทรุดลง
แตกนะคะ ตัวเล็กตัวเล็กว่าไงตัวเล็ก เออ
ตัวเล็กก็ดีใจ
ตัวเล็กก็ดีใจ ดีใจก็เดินไปเดินมาแล้วไม่ทักเลยเนาะ
อืม เออ หนู หนูแข็งแรงแล้วนะ
ทักเลย
บอกแม่เจ้ยนะ
ไปแล้วนี่นะคะ ตัวเล็กก็เนาะ ไม่ทักทายกันเลยเนาะมาประจำก็ไม่ทักทายกัน
อือฮึ ใช่
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็มาได้แล้วนี่นะคะ
ขอบคุณแม่เจ้ยนะคะ
แกงหน่อไม้ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ส้มตำนะคะ
วันนี้ไปกับเขาไหมหรือยังไงเนี่ย
ฮะ
ไปกับเขาไหมเนี่ย วันนี้นะ
คงไม่ได้ไป
เหรอ ยังไม่ได้ไปเนาะอืม
เพราะว่ายังทำ
อะไรภารกิจให้มัน
ภารกิจยังไม่เสร็จแล้วก็ยางก็ยังไม่ได้ขาย
ลุล่วงก่อนเนาะ อือฮึ
พ่อเขาก็ทำคนเดียวไม่ไหวเขาก็เนาะถ้าไป
อือฮึ
มันก็ งานที่เราก็ไม่ค่อยมี
ใช่เอาตังมายืมให้ค่าช่างหน่อยนะ
งานที่โน่น อืมก็เห็นป้าไทยบ้านก็กลับ
ค่าทราย
ไป
ใช
บ้าน
่
ลุงพันธุ์ก็ไปหาหมอเขา
อือฮึ ค่อยไม่มีรถไปด้วย
ชิด
ทำยังไง
ชิดก็ไปโอ้ไปงั้นก็ไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันตัวเล็กล่ะ
ไปพร้อมกันตัวเล็กก็ไปตัวเล็ก
เดี๋ยวรอแม่มาก่อนโอ้ยไปก็วุ่นวายบ้านลุง
ไปไปตัวเล็ก ไปแล้วก็ไปวุ่นวายอยู่กัน
ไปซะนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวลุงช่างจะปวดหัว YouTube จะปวดหัวพอดีแหละ
ไปไหมโอ้อมยิ้มอยู่เลยว่าไปไหมไปไหมนี่เพื่อนก็อมยิ้มอยู่แล้วอยากไป
เออถ้าไปมันก็ไปจริงๆอะดูอยากไป
ไปไหมบ้านลุง ไปไหมไปบ้านลุงไหม
นั่นไงเสียงรถลุงจริงๆอืม
ฮะเอ อเนาะก็แอบดีใจอยู่
อืม
แอบดีใจอยู่เด้ยิ้มเลยนะอมยิ้มอยู่นะคะแต่ไม่กล้าทักนะคะเขาก็ดีใจแล้วเนาะอยากจะไปกับเรานะคะ
อืม แอบดีใจ เจ้าชิมยังแกงหน่อไม้นะค่อยแกงนะ
โอ้ยแซ่บอยู่แล้วเจ้าแกงน่ะ
อืม เออค่อยก็แกงแบบรีบ้
โอ
ค่อยก็ไปซื้อหน่อไม้บ้านคนบุญแหละมาแกง
ป้าเจ้าทำไมไม่ให้ค่อยหามาให้
ค่อยยากลูกค่อยก็เลยค่อยก็ไม่รู้ด้วยใช่ไหมงั้นก็ชวนให้เจ้าไปหา
โอ้ ถ้าโทรหาค่อยนะค่อยจะเอามาให้นะคันแถว
เจ้าทำไมไม่ไปหาล่ะ
ป่าบ้านบ้านค่อยนะมันก็ได้อยู่หน่อไม้นะ
เออค่อยก็
แต่ก็ไม่ได้เอามาแล้วค่อยว่ากินแต่หน่อไม้
ยากลูกจะพาลูกเออ
ไม่คิดว่าเจ้าจะไปหาซื้อแล้วเนาะแต่หน่อไม้
เอาก็เผื่อลุงช่างมาเขาก็แกงหน่อไม้ไว้เผื่อไปอะไรเผื่อเพราะว่ารู้ว่าเขาจะมาวันเสาร์
โอ้ มาจริงๆด้วยอ่ะเนาะ
เสาร์ที่แล้วก็ยากจริงๆนั่นแหละ
นี่นะคะไอ้ตัวเล็กไปไหมตัวเล็กไปขี่รถไป
อือหือ
นั่งรถนั่งรถไปด้วยกันเนาะ
นั่งรถ เออนั่งรถตู้ลุงไหม
ไปนั่งรถตู้ไหม
<laughs>
ไปด้วยกันนี่แหละเนาะเราไม่ได้กลับจำปาดงแต่ถ้าลุงช่างป้าสวนผักมาเราก็มาเนาะ
เอากับข้าวไปส่ง อือ
มีกับข้าวกับปลาของบ้านๆเรานี่แหละเราก็มาสู่กันกิน
ทำฐานแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาก็จะก่ออิฐ
โอ้
โอ้ยอะไรนะ
เนาะ เจ้าก็ทำไปเจ้าก็มีธุระเจ้าก็ทำไปเนาะ
ขึ้น อือฮึ
ตัวเล็กไปไปไปตัวเล็ก ไปนั่งนั่งขี่รถไป นะคะมีแกงหน่อไม้นะคะเยอะแล้วนี่นะคะอาหาร
อือฮึ
เดี๋ยวมีแม่อ๊อฟนะคะจะไปด้วยนะคะเราก็นะคะมาแล้วมาถึงบ้านสาวปานก็ส้มตำแล้วนะน้องเต้มาเลยนะคะเรามาเลยกินส้มตำด้วยกันนะคะ
ใช่ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากสิ่งนี้ไปให้ลุง และเพื่อนๆ YouTube นะคะที่นานะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็นะคะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่
ค่ะ
คลิปหน้านะคะ
ฝากแม่เจ้ยไปนะคะ